เออ มีอยู่นะ จะได้นำเลย เนี่ย มันทันน่ะเป็นเน่า มันเน่า
เน่า โอ้ย เน่าบ่ได้
มันเน่า ดึงออกมาให้ปลากินเด้ กินได้เบิดปลา นี่แหละปลากินได้เบิด สุดแล้ว ซ่างมัน แต่มันไกลน้ำเนาะ น้ำมัน
น้ำ น้ำ
ดึงเลย ขุดซะก่อน ไปถึงมาเคลียร์นำหมู่นี่ละบาด เน่า โยกไปโยกมา มันอยู่แฉะโพด น้ำหม่องนี่แหละ น้ำกับไฮ่นา
บ่แม่น หึมมาพี้
มันหึมทางพี้บ่ หึมลงเนาะ เป็นนั่นปุ๋ยได้สบายเลย โยกเยก โยกเยก ฟ้าวดึง พี้ลงข้างล่างนำ ซุ่มหัวหนึ่ง ขุดโลด ขุดโลด จั่งใด๋เฮาได้ขุดแล้ว โอ้ งามเด้ มันนี่เนาะ งามเลย นั่งอยู่ งามใหญ่มัน ขุดเอาเบิดนี่ ไข่กลมสิเน่า ดึง โอ้ ยาวอยู่ หว่านมาโลด ขุดไป ขุด ขุด สับโลด ข้างใน
พอดีมันซุ่ม
เออ มันซุ่มโพด นี่ โอ้ มันบ่ทันละอันนี้เนาะ ของเนี่ย เดี๋ยวเอาไปทำขนมจ้ะ มัน 5 นาทีเขาเรียก เอาไปทำขนม ขุดเอา ต้นเงาหนึ่ง ขาดกดมันนึง
สามเนาะ
ยังเป็นๆ อยู่ ตัวนี้บ่ขาดจักอันเลย
ขาดหรือบ่ขาด
เอาขีด เอาอันเสียมสวะขึ้น เดี๋ยวไก่มาเคลียร์ เอาเสียม นี่ล่ะ สวะๆ แล้วก็เหยียบ
พอละมั้งเนาะ
ตอนนั้น
นี่มันปล่อยเป็นหัวเลย
ปล่อยให้มันขึ้นอีกปีหน้า แต่ว่าย่านมันเน่าแหล้ว มันอยู่ใกล้น้ำ
เดี๋ยวลองดูนะตัว
นะ เดี๋ยวดูเนาะ โอ้ย ขึ้นพุ้นละ เออ ขึ้นได้ มันเพราะว่ามันใกล้น้ำมันสิเน่านะ ตัวใดหัวมันขาด ขาดอยู่ ขาดอยู่ นำเอาละบัดนี้
ใส่บ่นี่
ขาดอยู่ สวะเบิ่งซื่อๆ นะ
นี่อยู่นี่
เนี่ยมันลงไปพุ้นละ น้ำติ่ง ลงน้ำมันเน่าเด้
เน่า
แต่ว่ามันก็เน่าแล้ววะ มันฝนหึมบางอย่าง
เริ่มเน่า ไปแล้ว
เราต้องเบิ่งเหง้ามัน ซ่างมัน ดึงอย่างเดียวล่ะ ก็เบิ่งนำว่ามัน นั่นดิ มีอยู่นั่นดิ หัวหนึ่ง สวะเบิ่งเลย มีอยู่ เหง้าปลูกบ่ได้ มันจะปลูกอันนี้จั่งได้ เหง้าน่ะก็คือถิ่มเลย เฮาเอาลำ ขุดโลดหม่องมันนั่นนี่ สวะสวะออก เอาแต่ลำมัน ลำต้น เวลาขยายพันธุ์ เขาไม่ได้เอาเหง้า มันไม่ใช่ข่าตะไคร้ นี่เขาจะเอาลำต้นเขา ใกล้แล้ว ใกล้มันนี่ นี่หม่องหนึ่งบ่ได้สวะเบิ่ง เขาเห็นมันขาด
นี่
เขาก็เป็นติ่ง
ก็เป็นติ่งหน่อย ก็ละ
ก็ซุ่มนั่นไว้ถ้ามันเกิดขึ้นซะ เอาอันนั้นขึ้นจากเขานี่หยัง จักหน่อยไก่เข้ามาเคลียร์
บ่เอาเถอะ
เอาออก มันห่มดีเด้ แถมบ่ถืกแสง เออ เฮ็ดออกมันก็ตามมัน เคลียร์ออกซื่อๆ ดอก เคลียร์โพะ เคลียร์โพะไป
นี่แหละ
พอแล้ว เอาตะกร้ามาให้แน่ ตะกร้ามาให้ซะก่อน สิได้เอามันไปอันนี้ ตัดมัน มันเน่าอยู่ก็มี เน่าไปหลายหัวแล้ว จนเหม็น พอได้เฮ็ดอยู่ พอได้เฮ็ดของหวานกินมื้ออื่น มันเชื่อม อร่อย ได้อยู่ ตัด ได้ละ หมดแล้ว
เดี๋ยวใบไปเห็นป่า
เออ ตัดเลย นี่เด้ อันนึงคือบ่เอาออกให้นะ บ่เน่า เอาออก มันเลือกได้ ซุมนั่นมัน ทีนี้ก็ตัดเลย ใบอ่อนๆ มัน